นี่นะครับก็จะมีราคาบอกเนาะเดี๋ยวนะจะ สรุปราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับนายยาครับเดี๋ยววันนี้เนาะก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับเดี๋ยวเราก็อยู่กันที่ร้านนะครับเนาะบูรพาแคมป์เดี๋ยวเราจะพามาเลือกนะครับอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับหน้าฝนนะครับก็จะเป็นในเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็น tarp flysheet นะครับเดี๋ยว item แรกที่น้าจะพามาเลือกดูก็จะมาดูเชือกนะครับเชือกที่จะเอาไปถึง flysheet นะครับหรือขึงเต็นท์ได้เลยนะครับก็นี่นะครับราคาราคาเชือกเนาะก็ อันนี้ขนาดห้ามิลนะครับ ยาวห้าสิบเมตรเนาะก็ ราคาก็อยู่นี่นี่นะครับ นี่ราราคานี้เชือกสี่มิลห้าสิบเมตรราคาสองร้อยเก้าสิบเนาะ อ่า ครับ แล้วก็เป็นม้วนเล็กเนาะยี่สิบมิลนะครับเป็นเชือกสะท้อนแสงเนาะราคาเก้าสิบบาทนะครับ นี่เนาะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับที่มีแบบสำเร็จก็มีนะครับนี่เนาะเป็นชุดก็ก็มีนะครับสำหรับ สี่เส้นนะครับ นี่ นี่นะครับแล้วก็พวกตัวเร่งเชือกนะครับ เนาะก็ มา เติมของกันได้นะครับนี่ตัวเร่งเชือกก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เนาะเห็นไหมครับตัวตึงเชือกนะครับ ส่วนเดี๋ยววันนี้นะครับน้าก็จะมา ดูตัวตัวตึงเชือกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้าก็จะเอาเป็นพลาสติกนะครับเพราะว่าน้าเคยใช้แบบโลโลหะแล้วมันถ้าเกิดลมแรงหรือใช้บ่อย นะครับมันจะกัดเชือกทำให้เชือกขาดง่ายนะครับเดี๋ยวเอาเป็นแบบพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแบบพลาสติกกันนะครับน้าก็จะมาเลือกเป็นแบบพลาสติกนะครับแล้วที่นี่ก็นะ ส่วนใหญ่นะครับก็จะมี สมอด้วยนะครับ สมอก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับก็ราคาก็อย่างนี้ก็ตัวละยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้เป็นขนาดสามสิบเซนนะครับ เนาะ อย่างนี้ก็มีนะครับอย่างนี้ก็ดีไซน์สวยเลยนะครับอย่างนี้ก็ตัวละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับขนาดสามสิบเซนนะครับอย่างนี้ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ นี่นะครับเป็นเหล็กหล่อแบบ อย่างดีเลยนะครับอันนี้ยี่สิบเซนนะครับ นี่นะครับค่อนข้างดีดีดีไซน์ออกมาสวยเลย นะ เจ็ดสิบห้าบาทก็ถือว่าน่าใช้ครับ หรือจะเอาเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นี่ อย่างนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเซน สามสิบเซน ยี่สิบเซนนะครับ อย่างนี้ก็พอพอได้ถ้าในพื้นที่ลมไม่แรงนะครับ หรือจะเอาเป็นแบบ หัว พลาสติกก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะมีข้อข้อเสียในตอกแล้วไอ้ตัวนี้มันจะเลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สปริงช่วย ช่วยยืดหยุ่นเชือกนะครับ เนาะตัวนี้ก็เป็น ใช้คล้องเชือกตรงนี้เนาะสำหรับลมแรงๆครับก็จะช่วยยืดยืดหยุ่นเชือกได้นะครับ นี่นี่ก็ มา ซื้อไปใช้กันได้ก็นี่เลย แต่ละอย่างนี่ครับ นี่ก็ เหล็กหล่ออย่างดีเลยนะครับ สามสิบเซนที่ที่เป็นเหล็กหล่อแบบนี้ นะครับ นี่ก็ ตัวละเก้าสิบบาทนะครับ มาเติมกันได้นะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นดีไซน์นี้นะครับ ก็จะถูกหน่อยอันนี้สี่สิบเซนนะครับตัวละสี่สิบบาทเนาะ แล้วก็มีพวกถุงใส่ อุปกรณ์นะครับ ถุงใส่อุปกรณ์สำหรับสมอกับเชือกนะครับ เนาะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพามาเลือกซื้อทาร์ปพามาเลือกซื้อเสาแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ควบคู่กันไปนะครับเพื่อที่สำหรับหน้าฝนอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราก็เลยมา เลือกซื้อ อุปกรณ์พวกนี้กันนะครับก็อย่างนี้เห็นไหมตัวละสี่สิบบาท ถือว่า เหล็กทำมาได้ดีเลยนะครับ ยี่สิบเซนเนาะ อย่างนี้สามสิบเซน อย่างนี้ก็ทำมาสวยแข็งแรงมาก นะครับ ดูแบบใช้ได้ทนทนกันไปเลย นะครับ ตัวนี้ก็สามสิบเซนก็ตัวละหกสิบห้าบาทนะครับ อย่างนี้ก็โห แข็งแรงมากนะครับ อ่ะสำหรับคราวนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของเราเลือกเชือกเสร็จแล้วเลือกตัวเร่งเชือกเสร็จแล้วเนาะเราจะเลือกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวน้าจะไป รวมให้ฟังหรือถ้าเกิดว่าต้องการแบบเอาสำเร็จเลยก็เอาเป็นแบบนี้ไปได้เลยนะครับเนาะก็ ต้องดูว่าเลือกทาร์ปแต่ละรุ่นว่าใช้เชือกขึงกี่หูแล้วก็ซื้อจำนวนเชือกไปอย่างเงี้ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพร้อมตัวเร่งเนาะพร้อมเชือกนะครับ ความยาวเชือกมีสี่ สี่เส้นแล้วก็ความยาวสี่เมตรอย่างเงี้ยก็เลือกซื้อเลือกตามสีไปได้เลยอันนี้จัดไว้เรียบร้อยหรือใครอยากไปทำเองก็ ซื้อเป็นม้วนไปแล้วก็ซื้อตัวเร่งเชือกไปนะครับ ต้องการเยอะต้องการน้อยนะครับปะแล้วก็กระเป๋าใส่สมอเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ทาร์ปและ flysheet นะครับปะ โอเค คราวนี้เราก็มาอยู่กันในโซนของ tarp แล้วก็ flysheet นะครับ เราก็จะมี หลากหลายทรงให้เลือกนะครับ อย่างเช่นเนาะก็จะมีตามขนาดนะครับ อันนี้ของวิดาดิโดนะครับ ก็จะเป็นทรงผีเสื้อนะครับเนาะทรงผีเสื้อก็จะเป็นทรงลักษณะคล้ายๆ สี่เหลี่ยมคางหมูประมาณนี้เนาะแล้วก็ มีหลากหลายราคานะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดเนาะของวิดาดิโดเราจะเรียกเป็นไซส์นะครับ S ไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับเนาะ ก็ ขึ้นอยู่กับขนาดการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะจะมีนะครับ ก็เลือกขนาดตามที่ต้องต้องใช้งานสำหรับ ในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะมีอีกทรงนึงนะครับ ทรงทรงนี้ก็เพิ่งมาเป็นทรงที่ได้รับความนิยมอีกทรงหนึ่งนะครับ ก็คือทรง แปดเหลี่ยมนะครับเนาะก็ จะเป็นได้รับการนิยมอีกทรงหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดและ ความต้องการการใช้งานของแต่ละ ท่านนะครับ ว่าจะใช้ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็จะมีราคาบอกเนาะเดี๋ยวนะจะ สรุปราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีราคาบอกอยู่ว่าแต่ละขนาดราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วมีของแถมอะไรบ้างเนาะในแต่ละขนาดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แต่ละสีเห็นไหม นี่ก็จะสวยงามเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกเสากัน อันนี้ก็มาในส่วนของเสานะครับ เสาก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีทั้ง แบบที่เป็นเสาอลูมิเนียมนะครับ ต่อเสาเหล็กต่อนะครับ หรือเสาแบบอลูมิเนียมสไลด์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้งานแล้วก็ขนาดความสูงที่เราต้องการนะครับ อย่างที่น้าถืออยู่เนี่ยก็เป็นขนาดความสูงออยู่ในเรทประมาณ สองเมตรสามสิบ สองเมตรสี่สิบ อันนี้ประมาณสองเมตรนะครับ นี่เนาะก็จะสูงประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะครับช่วงประมาณสองเมตรสี่ สี่อ่ายี่สิบถึงสี่สิบเนี่ยเป็นช่วงกำลังใช้งานเนาะแต่ถ้าแบบต้องการความสูงมากหน่อยก็อาจจะต้องมาอยู่ในช่วงสองเมตรแปดสิบนะครับ ก็จะเป็นเสา สไลด์ทรงนี้เนาะก็แต่ว่ามันก็จริงๆมันถ้าเป็นเสาสไลด์ข้อดีของเขาก็คือเขาปรับขนาดความสูงได้เนาะ ก็อ่ะอย่างเช่นถ้าเสาสไลด์เนาะเราต้องการให้ความความสูงอยู่แค่นี้เราก็ปรับแล้วก็หมุนเราก็จะได้ความสูงตามที่ต้องต้องการ นี่นะครับข้อข้อดีของของของเขาแล้วก็ ข้อเสีย ข้อเสียพื้นที่จัดเก็บหรือขนาดจัดจัดเก็บอย่างเช่นนะเอาสองเมตรแปดสิบนะครับพื้นที่จัดเก็บมันค่อนข้างจะ ยาวเนาะมันก็ ก็อาจจะต้องแยกเก็บต่างหากไม่สามารถใส่กล่องใส่ลังอะไรที่เรามีอยู่ได้เนาะอันนี้น่าจะ สักเกือบ เอ่อเก้าสิบน่าน่าจะสักประมาณเกือบเก้าสิบเซนไปแล้วมั้ง เนาะ ขนาดจัดเก็บ นะครับอันนี้สอง สองเมตรแปดสิบนะครับอันนี้ อันนี้ เมตรสามสิบอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆขนาดจัดเก็บเท่าเท่ากันแต่น้ำน้ำหนักจะต่างกันนะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับที่เราจะใช้งานเนาะขนาดนี้อ่ะอันนี้ก็ครบแล้วสำหรับอุปกรณ์ เสริมสำหรับหน้าฝนนะครับก็ เข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับที่นี่นะครับก็ ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่าจะใช้แบบไหนขนาดไหนเนาะถ้าจะให้น้าแนะนำสำหรับ สองคนนะสองสองคนก็ถ้า มีทาร์ปดีๆสักผืนหนึ่งก็ควร ขนาด ไม่เล็กจนเกินไปเนาะอย่างสักตั้งแต่สัก สี่เมตรสี่เมตรคูณสามเมตรหรือห้าเมตรคูณสี่เมตรอะไรพวกเนี้ยแต่ก็ไม่ควรไม่ไม่ควรใหญ่ไปจนถึงแบบ หกเมตร อะไรพวกนี้มันก็จะใหญ่ไปแต่ว่า ใหญ่มันดีไหมถ้าเรากางแบบไปสองคนแล้วกางได้คล่องใหญ่มันก็ดีสามารถกางคุมเต็นท์ได้แล้วมีพื้นที่ใช้สอยเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้เนาะนะก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวว่าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ